สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลังจากที่แอร์ออกกะกลางคืนมาแล้วใช่ไหมคะ กลับมาห้องเด็กๆก็ไปโรงเรียนกันแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แวะตลาดซื้ออะไรมาเลยอะ่ะ มาถึงห้องนี่ก็หิวข้าวจัง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้แอร์จะได้เมนูอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็แอร์ไปเปิดตู้เย็นมานะคะ เจอไข่นี่เป็นไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีข้าวสวยที่หุงไว้เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้แอร์จะมาทำเมนูไข่นะคะ เมนูไข่ทำได้หลากหลายเมนูแล้วก็หลากหลายแบบมากนะคะ แต่วันนี้ที่แอร์จะทำจะเป็นข้าวหน้าไข่นะคะ ส่วนจะมีวิธีทำยังไงกันบ้าง มาดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ จะใช้ ข้าวสวยนะคะที่หุง ไว้เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เป็นข้าวสวยที่หุง ไว้เมื่อวานตอนเย็นก็เอาพอประมาณละกัน เอาพอประมาณเท่าที่เราจะ ทานน่ะนะคะ อ่า ประมาณนี้ละกัน เมนูนี้ค่ะสามารถทำได้แบบง่ายมากนะคะ โดยเฉพาะมนุษย์หอ มนุษย์หออย่างเราๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนนักศึกษาคน วัยทำงาน หรือว่าวัยไหนก็แล้วแต่นะคะ เมนูนี้สามารถทำทานเองได้ง่ายๆ ง่ายมากสะดวกมากนะคะ เพียงแค่ ทุกคนมีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ แล้วก็ข้าวสวยใช่ไหม แล้วก็ไมโครเวฟนะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะตอกไข่ไก่ เราก็จะตอกไข่ไก่ใส่ไปเลยนะคะ ใส่บนหน้าข้าวสวยนี่แหละ อีกหนึ่งฟองนะคะ ส่วนใครจะใช้สองฟองหรือว่าสามฟองนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ปริมาณที่จะทานละกันเนาะ จะใช้สองหรือสามฟองก็ได้นะคะ ได้หมด ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้ส้อมสะกิดให้เขา ไข่แดงแตกออกมาก่อน ไม่งั้นเพราะว่าเวลาเราเวฟอะค่ะ มันจะทำให้เขาแตกหรือว่าระเบิดได้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็ตามไปดูกันที่ไมโครเวฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอร์ก็จะ เอาเขาใส่ไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า จากข้าวสวยกับไข่ดิบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าทำเสร็จแล้วหน้าตาของเขาจะ ออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็จะใช้เวลาในการเวฟนะคะ ใช้เวลาในการเวฟประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะ ไม่เกินห้านาที ใช้ไฟความร้อนปานกลางแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราหมุนไปก่อนเลย ห้านาที เดี๋ยวถ้าเกิดว่าห้านาทีเสร็จแล้วปุ๊บ เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง สักครู่นะคะ นี่ค่ะ พอครบห้านาทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับข้าวหน้าไข่ไก่ของเรานะคะ อ่า อารมณ์ของเขาก็จะเหมือนกับเราทำไข่ดาว แล้วแบบทำไข่ดาวไม่สุก หรือว่าไข่ลวกออนเซ็นอย่างเงี้ยนะคะ อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เวลาทานนะคะ ใช้ ทานคู่กับ พริกน้ำปลานะคะ หรือว่าใครจะใส่ซอสก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อ่า ยังไงแล้วเดี๋ยวแอร์ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ